넌 내가 메까 애까 메까 너무 예쁜 미나 날 미쳤다고 말해도 난 네가 좋다 미나 누가 전해줘 my baby to my baby 내가 여기 있다고 말야 기다린단 말야 볼까 말까 볼까 말까 볼까 말까 나 같은 남자 번째 만째 번째 만째 번째 만째 돌아서 봐도 보고 봐도 보고 봐도 보고 봐도 나밖에 없다 뽕 나만 나 뽕 나만 나 뽕 나만 나 뭘 싹까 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 너를 위한 선물 어 미치겠다 생각만 해도 좋아할 네 모습 Listen girl 좋아해 Baby girl 사랑해 나만이 너를 위한 남자 좁아 너를 향한 고백 내 맘에 때에만 태우지 말고 제발 끄덕끄덕
เรื่องเล่าเช้านี้ครับท่านผู้ชมครับกลับมาว่ากันต่อนะครับมาถึงครอบครัวบันเทิงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ก็มีกำหนดที่จะไปที่ เอ็ม บี ซี Dream Center นะครับแล้วก็โชคดี มีโอกาสได้พบกับบางท่านของ เอส เจ
ค่ะ
น้องๆของผมนี่แหละกับน้องไบรท์ด้วย
<laughs>
ก็ไปเจอเจอกันพอดีนะครับก็เลยมีโอกาสเก็บภาพมาฝาก แล้วน้องๆเขาก็ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็อุตส่าห์ความจริงมีงานต่อกันยาวเลยนี่ Kyuhyun เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
นี่
นี่ออกมาให้การต้อนรับนะคะ
และนี่ฮะผมหันมาที่ผมอึ้งเลยอ้าวมายังไงกันซีวอน
ซีวอน
คือ Choi Siwon เนี่ยจะเจอกันวันศุกร์
นัดหมายว่าจะทานข้าวเย็นด้วยกันใช่ไหมคะ
น้องไบรท์จะไปกับพี่ไหม
ไปค่ะ
ฮะ
<laughs> ถ้าน้องว่างน้องไปด้วย
ซีวอนเหมือนกับว่าคือเขาจะต้องรีบไปอีกจุดหนึ่งความจริงวันนี้เนี่ยไม่ว่าง
ค่ะ
แต่แวะลงมาจะมาทักก่อนแล้วมาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันวันศุกร์
อืม
นี่
พี่ชาย พี่ชาย โอปป้า มาหาโอปป้า
ผมก็เลยได้มีโอกาสเอาภาพมาฝากกันเนี่ยนะฮะนี่ Choi Siwon ดูหล่อขึ้นไหม
รอขึ้น รอตลอดอยู่แล้วนะคะ
อ๋อเขาหล่อตลอดอยู่แล้วเหรอ
ใช่
นี่ฮะขยุยอนนะฮะ
แฟนๆเกาหลีก็ถามถึงตลอดอยู่แล้วว่าจะพี่ยุทธจะไปเจอใครบ้าง
และถึงเวลาคนนี้คืออีทึกนะฮะผมก็ไม่เคยเจอหรอกเพราะว่าตอนมาเมืองไทยเนี่ยอีทึกเขาอยู่อยู่ในกรมทหาร
ค่ะ
นี่ฮะ นี่คือสถานีโทรทัศน์ เอ็ม บี ซี อูชางหรือว่า เอ็ม บี ซี Dream Center นะครับเป็นสตูดิโอสำหรับอัดรายการต่างๆของสถานี
อยู่ห่างจากกรุงโซลนี่ถ้ารถไม่ติดก็ประมาณสักสี่สิบห้านาทีค่ะ
ซึ่งเราเจอรถติด
เรารถติดค่ะ เราก็เลยไปช้ากว่านั้นนะคะ
นั่นแหละฮะ
สวัสดีครับ
เสร็จปุ๊บก็มีโอกาสเขาก็เปิด เอ็ม บี ซี เขาก็เปิดห้องให้นั่งพูดคุยกันนะฮะตอนแรกก็กะว่าจะคุยกันสั้นๆ
อ๋อสองคนนี้เปลี่ยนสีผม
เพราะว่าน้องๆเขาต้องไปอัดรายการ Radio Star คืออัดอยู่ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ ก็เลยมีโอกาสได้นั่งพูดคุยกัน ทักทายกันในสี่คนเนี่ยนะฮะสามคนที่ผมคุ้นเคยกันดีเพราะเคยเจอกันอยู่ที่เมืองไทย
เคยไปกินข้าวด้วยกันนะคะ
อย่าง Kangin Kangin วันนี้ผมทองมาเลยนะฮะผมยาวแล้ว
ไอ้ใช่ โอเคอยู่
ครั้งก่อนที่มาเล่นซุปเปอร์โชว์ห้าเนี่ยก็ปรากฏว่าผมเกรียนมาทีเดียวตอนนี้ผมยาวแล้ว แล้วก็มี Eunhyuk นะครับแล้วก็ Kyuhyun แล้วก็ leader ของหัวหน้าวงคือ Leeteuk
ขอบคุณครับ
Leeteuk เนี่ยเพิ่งเจอเป็นคนครั้งแรกโอ้โหมีหน้าถึงเป็น leader อ้อนเหลือเกินพระคุณ
อ
อ้อนืมาก
ม พูดจาน่ารักใช่ไหมคะเออ
ออดอ้อนมาก ออดอ้อนมาก
เป็นคนที่มีเสน่ห์
ตอนแรกนึกว่านิ่งๆสุขุมนะฮะคุยไปคุยมาขี้เล่นเหลือเกิน
อ๋อไม่คึกคักเหมือน
และแต่ละคนเนี่ยผมว่าจุดเด่นของ Super Junior คือขี้อ้อน
ค่ะ
ขี้อ้อนมาก คุยกันสักครึ่งชั่วโมง Kyuhyun เนี่ยน้องไบรท์จะเชื่อว่าพี่ว่าเขาเข้าใจภาษาไทย
เวลาเราพูดใช่ไหมคะ
คือคำพูดเนี่ยเขาจะพูดตอบบางคำแบบที่เขาเข้าใจ แล้วผมแกล้งพูดจำได้ว่าเคยร้องเพลงเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้จำได้มาที่รายการเราอ่ะ
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ลองขึ้นมาปุ๊บเขาร้องต่อได้เลย
เออน่ารักจริงๆเลย
เออแล้วนี่ไม่ได้นัดหมายลองทดสอบ เฉยๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ ถามไทยสารทุกข์สุขดิบกันในฐานะพี่ชาย
อ๋อสามคนนี้เปลี่ยนสีผม
มาเที่ยวเกาหลี นี่ สุดท้ายก็เลยบอกอ่ะถ้าพี่มาเกาหลีเนี่ย
อ่า
พี่ควรจะไปที่ไหนดีแต่เข้าใจน้องๆนะเพราะงานเขาเอาคิวงานมาโชว์ให้ดูเลยมันแน่นจริงๆ
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหแต่ละคนนี่ไง เอส เจ
โอเคไอ้ใช่
คังอินเริ่มก่อนเลยน้องไบรท์ บอกว่าอยากให้ไปกินอาหารร้านอาหารสไตล์เท็กซัสชื่อร้าน
โอเคอยู่
Grill Fight Taco ของทงเฮ
อุ้ยน่าไปลองถ้าอย่างนี้ค่ะเขาอุตส่าห์แนะนำ
ของทงเฮทงเฮเนี่ยเมื่อคืนนี้ติดต่อมา กับทีมงานผมนะฮะบอกว่าตีหนึ่งที่นี่แล้วจะมาหาพี่ชายได้ไหมบอกพี่ชายบังเอิญเมื่อวานนี้สลบทงเฮนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกให้ไปกินร้าน Grill Fight Taco ของทงเฮ พอถึง Leeteuk leader เนี่ยเขาบอกว่าพอกินทาโก้แล้วเนี่ยขอแนะนำไปที่ร้าน เดินให้เดินไปอีกสักห้านาที
กินกาแฟร้านของเขาอยู่ใกล้ๆกัน
เปิดร้านกาแฟอีกตอนนี้
อืม Leeteuk
Leeteuk เนี่ยนะเท่านั้นไม่พอ
ค่ะ เท่านั้นไม่พออึนบอกว่ากินกาแฟเสร็จให้นั่งรถย่อยประมาณสักครึ่งชั่วโมงไปแถวแถวโซคูโร่ไปร้านขนมปังของคุณแม่
Eunhyuk
โปรยเสน่ห์ตลอดเวลาทีเดียว
นี่ฮะ ปิดท้ายด้วยการกินการกินที่เขาแนะนำผมนี่คนแนะนำดีมากเลยเขาบอกว่ากินเสร็จปุ๊บขยัวยอนบอกว่าไปที่ร้านเมียงดง
แล้วก็ให้ไปพักที่เกสต์เฮาส์ของคุณแม่ของเขา
อ่าไปที่ย่านเมียงดงเมียงดง
ค่ะไปย่านเมียงดงแล้วก็ไปพักที่เกสต์เฮาส์ของคุณแม่ของเขานะคะ
ลุกพระเอก
ทั้งหมดนี้โอ้โห น้องไบร์ทดูทะเลนไหม
ก็เลยโดนแซวเลยบอกนี่ Super Junior ทัวร์หรือเปล่าใช่ไหมคะหัวเราะกันใหญ่
ผม ผมแซวบอกว่านี่ตั้งใจจะโปรโมท Super Junior ทัวร์หรือยังไง
<laughs> แนะนำเสร็จสรรพ
นี่ถ้ามาทั้งครบกันทั้งหมดแปดเก้าคนเนี่ยคงได้แนะนำกันหมดแหละธุรกิจของแต่ละคนหรือยังไงกันหัวเราะเฮฮากันน่ารักดีครับ แล้วก็บอกเนี่ยนะฮะสำหรับแฟนๆ Super Junior ที่ถามว่าเมื่อไหร่จะไปซุปเปอร์โชว์อ่าหก
เขาบอกว่าปีหน้า
ที่เมืองไทย
ปีหน้าแฟนๆ เตรียมตัวรอไว้เลย
ต้นปี
ค่ะ
เขาเพิ่งเล่นซุปเปอร์โชว์ที่โซลสามรอบ ทำให้ครบร้อยรอบคอนเสิร์ตนะฮะ ของ Super Junior เนี่ย
เจ๋งเจ๋งจริงๆค่ะ
เออเพราะฉะนั้นความจริงจะคุยกันมากกว่านี้ก็ได้ทั้งที่เขาอัดรายการอยู่เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
แต่ผมมีนัดอีกนัดหนึ่งก็เลยต้องขออนุญาตบอกลาออกมาได้คุยกันสักครึ่งค่อนชั่วโมงเท่านั้นแหละ มีนัดอีกนัดหนึ่งคือ
นัดกับใครคะ
น้องไบรท์ไม่รู้จริงเหรอ
น้องไว้ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
นัดกับใครคะ
คิมอูบิน
อ๋อ นี่ไงมิน่าวันนี้ใส่กำไลใส่มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมงานไปหยิบภาพมาให้ดูก็ได้โอ้คิมอูบินนี่
ไหนขอดูภาพหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปถึงนั่นไปฟังเสียงดูก่อน
อ่ะค่ะ เอส เจ นะคะ
취하시네 안 취하시
아, 저- 아, 그때는 조금밖에 안 먹었죠, 저희가. 근데 저는 추천해드리고 싶은 게 그 근처에 타코집이 있어요.
อืม ทาโก้
예, 동해
อืมอืม
네가 타코집 가서
เขาเขาบอกเขาขอแนะนำร้านทาโก้ที่ดงเฮเปิดค่ะ
อ่า อ๋อเหรอ
ใช
아,
่
อ๋อร้านทงเอเปิดเอง
Grill 뭐더라 이름이 그릴
음, 그릴 파이브 타코.
그릴 파이브 타코
อ๋อเดี๋ยวเราไปหาดูไปหาดู
음 가서 드셔 보시죠
음.
타코 어,
그리고 형이 하려고 그러지.
타코를 드시고
ทาโก้พอทานทาโก้เสร็จปุ๊บ
거기서 한 오 분 거리에 있습니다.
เอ่ออีกอีกห้านาทีนะคะเดินไปอีกห้านาที
그 예, 그
ร้านเขาเอง
คุณอิน
예, 커피숍 커피 한 잔 하시
อิทึกชิ เอะค่ะ
ใช่
면서
ไปไปทาน
ไหม
예.
กาแฟค่ะไปทานกาแฟที่ร้านนี้
ร้านเองใช่ไหม
예.
อิทึชิกาเฟ
예, 맞습니다. 예, 예.
ใช่ค่ะร้านกาแฟอิทึใช่ค่ะแถวนั้นเดินไปห้านาทีนะคะ
อ๋อเปิดร้านกาแฟอยู่อ๋อ เออมีตรงเฮมีเปิดร้านอันนี้ก็เปิดร้าน
예.
และอันโน้นล่ะ
그래서 그런 후에
แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะต่อ
후식 디저트 로
แล้วก็ต้องทานของหวานใช่ไหมคะ
이 제 약간 소화시키시면서 삼십 분 정도 차를 타고 구로동으로 가시 면
เขาบอกว่านั่งรถสามสิบนาทีเพื่อจะได้ย่อยไปแถวคูโรโดง
เออ
음, 베이커리 카페가 있어요. 빵 과
มีร้านเบเกอรี่ร้านขนมปังค่ะ
예,
เออ
저희 거기 가시면 빵을 무료로 제공해 드리겠다 고.
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ขนมปังฟรี
그런 뒤에
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
<laughs> เออ
명동으로 가시면
ไปหาเวียงดงค่ะ
เออ
저희 이제 맘하우스라고
ชื่อมามเฮาส์
게 스트하우스가 있어 요.
เป็นเกสต์เฮาส์ที่
เออ
주무 시면 돼 요.
พายุเปิดนะคะพี่ไปนอนที่นู่นได้เลยค่ะ
เอาเหรอ
요게 이제 슈즈 투어예요.
อันนี้คือเรียกว่า Super Junior ทัวร์ค่ะใช่
เออฝนที่ตกทางโน้นเหงาถึงคนทางนี้
넌 양 콘 탕 니 양약 라인 툭랑라오
เธอ
아, ใช่ไหม
아, Kyuhyun 님이 노래를 더 잘하는 것 같은데?
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
โอ้โห นี่ไงเอาละฮะนี่เขามาแรงเลยฮะบอกเลยว่านี่เขามาหนักเลย
부 담 되시 죠?
สู้ไหวหรือเปล่า
네.
네. สวัสดีค่ะผมชื่อ Eunhyuk ครับไทยแฟนคิดถึงจังเลย I love you.
Kangin ครับ
어, 음, Kangin ครับ 음, สวัสดีครับ Kangin ครับ ผมชื่อ Kangin ครับ 네. เจ้าคำนะครับ
เขาบอกว่าผม Kangin นะครับซุปเปอร์โซที่หก
야, 다 같이 다 같이. 봄나쿤
นะคุณ
마.
ดูฮะวงขี้อ้อนแห่งยุคจริงๆ
<laughs> ขี้เล่นค่ะ
Leeteuk ก็น่ารักมากเดี๋ยวมีคุยกันครึ่งค่อนชั่วโมงถ้าอยากดูเรียกร้องกันเข้ามาก็แล้วกันเดี๋ยวกลับไปกรุงเทพอาจจะได้เอามาให้ดูกัน
เดี๋ยวไป ค่ะ
ถ้าไม่ได้ดูหน้าจอก็อาจจะเข้าลงทางเว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม เดี๋ยวดูก่อนนะฮะนี่คุยกับ Super Junior นี่ยังไม่นับซีวอนนะเดี๋ยวจะเจอกันวันศุกร์ตกลงน้องไบร์ทไปเหรอได้ข่าวว่าไม่ว่าง
ไปด้วย
นั่นไง
<laughs> แต่น้องไว้อาจจะมีนัดกับอีกหนุ่มหนึ่ง
หรือยังไง
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ
อ่ะ ท่านผู้ชมฮะก็นี่คือ Super Junior นะครับส่วนอูบินเนี่ยก็อย่างที่ว่าคิมอูบินเนี่ยเจ้าตัวติดถ่ายละครแล้วก็แยกตัว